พูดกูก่อนเดียว
อ่าอันนี้อะไร
Hand
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษอันนี้อะไรอันนี้อะไร
Hand Nose
Nose อันนี้เออจบออกฟอร์ดเร็วๆหน่อยจบออกฟอร์ด อะไรหูเนี่ยอะไรภาษาอังกฤษ
Ear
Ear อันนี้อะไรตานี่อะไร
Eye
Eye อันนี้อะไร
Hand
อันนี้อะไร
เลขเลขเลข
งงเลขอันนี้อะไรนี่อะไร นี่อะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยอะไร
เขาก็เรียกรวมเป็นเลขเลขหมด L E G อ่ะ
เลขเนี่ยเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเนี่ยส้นตีนนี่
foot foot
ส้นตีน
foot
จบช้า
F
เดี๋ยวชุบเพื่อเธอ
F F W O T foot
เอาไว้ เอาไปเล่นหัวไหล่เข่านะอย่านะหัวแล้วเอาอันนี้หัวบอกหัว
หัวไหล่เข่า หัว
หัว
ไหล่เข่าเข่าและเท้า
ไหล่เข่า หัวไหล่เข่าหัวไหล่เข่า
หัวไหล่
หัวไหล่เข่าหัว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 ไหล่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 หัว
หัวไหล่เข่า หัว ไหล่ เข่า
เพื่อนกูนี่แม่งมันโอ้ยสุดยอดเพื่อเธอจุ๊บจุ๊บเอาละทีนี้กูให้มึงนับก่อนเอามึงนับเลยเอาหนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
เก้าสิบ มึงก็นับที่มึงนับมามึงนับมามึงนับเอา หนึ่ง
กูก็โดนสิบทุกทีอ่ะ
เอามึงก็ตีมึงนับไม่ได้แต่มึงนับเอาหนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
สิบ
เก้าอ่า อ่า ตอนนี้ดีดีเอาใหม่นับมาหนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
กูลงสิบอีกแล้วสิบ
เอา เอานับใหม่เอาหนึ่ง
มึงนับก่อนดิมึงหนึ่งก่อน
อ่าอ่าได้หนึ่ง
มึงก็หนึ่ง
อ่าหนึ่ง
สอง
สองสาม
สาม
สี่
ห้า
ห้าหก
เจ็ด
เจ็ดแปด
เก้า
สิบ จุ๊บจุ๊บเพื่อเธอ
ให้นับถึงสิบก่อนโดนตีหัว
โอเค
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
สิบ
กูก็โดนตีไอ้ฝ่าย
เอานับเอาหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
เก้าสิบ จุ๊บจุ๊บเพื่อเธอ
จบจบ
นี่เรามาเล่นมุกกัน ใครนับถึงสิบก่อนคนนั้นโดนตีหัวสิบเงี้ยใช่ป่ะอ่ะหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
สอง สาม ห้า เจ็ดแปด
แปดเก้าสิบห้า
เก้า วัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ็ดแปดเก้า
เอายังเอายังเข้าใจยังเนี่ยอ่ะเนี่ย เก้าสิบอย่างงี้ใช่ป่ะถูกป่ะถูกต้องป่ะจุ๊บจุ๊บก่อนเพื่อเธอ
โจโจ้เพื่อเธอ
เจ็บเปล่าเจ็บเปล่าเจ็บเปล่า
กูโดน
แค่นี้แหละเพื่อเธอเธอทุก
สบายกว่ากันเยอะเลยอยู่เฉยๆดีกว่า
ยัด
สบายกว่าสบายกว่า
มีคำถามมีคำถาม น้ำอะไรกินแล้วร้องไห้ น้ำอะไร
น้ำบ้านพ่อเลย
โอ้ยฉันยอมยังยอมยังยอมยัง
กูยอม
ยอมยังยอมนี่นี่น้ำใต้ศอกไอ้สัตว์นี่สักทีนะปู ไหนมาไปไหนมาฮะ
ไปขายมะม่วง
อืม
มึงรู้มะม่วง ของกูลูกเท่าไหร่
ลูกอะไรครับ
ลูกละสองล้าน
นี่
กูไปห้าลูก
ผม อ๋อขายได้มาอะไร
สิบล้าน
โอ้โห จุ๊บจุ๊บแบบเพื่อเธออะไรเพื่อเธอ
เพื่อเธอจุ๊บจุ๊บ
ไอ้ขี้โม้
นา สังคติโลโก โลกนี้ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนครับ เดี๋ยวก็ หายสูญสลายจากโลกไปหมดนะครับ
จุ๊บจุ๊บ
เพื่อเธอจุ๊บจุ๊บ
เออ เออ